สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม TPTGAMER จะมาเล่นเกม Roblox กันเองนะครับ เฮ้ย ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ตั้งหากนะครับ ก็วันนี้นะเราจะมา Survival นะ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบ กันเองครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ ไป Create New World นะครับ ก็จะเล่นเป็นโหมดเอ่อ normal นะครับ Survival normal นะ จะไม่มีการเปิดโหมดโกงใดๆนะครับ แล้วก็จะไม่มี เอ่อ bonus chest ด้วยนะต้นเกม แล้วก็จะมีชื่อ map ว่า เอส ที พี ที หนึ่ง แล้วกันนะ เพราะว่า S เนี่ยก็คือ Survival นะครับ ที พี ที ก็คือชื่อช่องนะ แล้วก็ หนึ่งจุดยี่สิบ กับเวอร์ชันนั่นเองครับ ชื่อซีรีส์ก็คือ เอส ที พี ที หนึ่ง เนาะ ก็สร้างไปเลยแล้วกันครับ ก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็สิ่งแรกที่เราจะต้องทำอย่างแรกในเซิร์ฟเวอร์คือตัดไม้นะ ซึ่งเกิดมาในที่กว้างแบบนี้ก็โอเคเลยนะ เวลาเคลียร์ก็จะง่ายหน่อยนะ เวลาเคลียร์ความกว้างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละนะ ยังไม่ใช่เรื่องของต้นเกม เดี๋ยวก็ตัดไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ คือมันก็ไม่ได้เรียกว่าตัดนะ มันก็คือการต่อยไม้ดีๆนั่นเองนะครับ ก็ซีรีส์นี้นะครับผมจะเล่นไปอีกนานเลยนะครับ ก็จนกว่าจะแบบอัปเดตจุดยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับ ก็คือมันจะมีอัปเดตอีกไม่นานนะประมาณปีหน้าก็จะเริ่มอัปเดตแล้วนะครับ ซึ่งนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปตัดอีกต้นหนึ่งเลยแล้วกันนะ เราต้องเปลี่ยนคำเนาะ เราต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อยอีกต้นหนึ่งต่อแล้วกัน อืม เออ อ่ะ ต้นนี้ต้นเล็กนะ ตัดไวหน่อยนะ ก็ใช้ sapling ตัดไปแล้วกันนะ เอาต้นอ่อนไปกินนะ แล้วเมื่อกี้ต่อยพลาดด้วย จริงๆจะต่อยมันแตกไปก่อน แต่แบบรีบไง เนี่ย ต้องกลับมาต่อยใหม่เลย เสียเวลาไหมเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ก็ตรงนี้เหมือนจะมีต้นไม้เยอะเนาะ เออ ฝั่งที่เราอยู่นี่ไม่มีต้นไม้เลย แต่ว่ามีต้นไม้อยู่ไกล สายต้องมาทำฟาร์มใกล้ๆแล้ว ก็โอเค เดี๋ยว craft โต๊ะ craft ไปก่อนแล้วกันนะครับ มาเลยโต๊ะ craft สิ่ง สิ่งแรกๆที่ทุกคนต้องสร้างนะครับในต้นเกมนะ มา ก็มาครับนี้นะ เป็นเวอร์ชัน เอ่อ Pocket Edition นะ ถ้าแบบเราจะสงสัยนะว่าทำไม Pocket Edition มันเล่นในคอม คือผมใช้ระบบในคอมครับผมจะได้ไม่ต้องซื้อแบบในคอมมาใหม่ นะ เออ หยัดดี อ่า แล้วก็ทุบดินนะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ เอ่อ ขุดดินลงไปนะ ทำหลุมบ้านของเรานั่นเอง ก็จริงๆก็คือบ้านปลอมนะ เดี๋ยวอนาคตก็จะทำให้มันเป็นใต้ดินของบ้านของพวกเราปกติอีกดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นใต้ดินนะ อันนี้คือใต้ดินของบ้านนะ ก็อันนี้อยู่ใต้ดินไปก่อนนะครับ ข้างบนยัง ยังไม่สร้างนะ เออ นั่นแหละ ก็เราคงไม่มีงบไปสร้างบ้านอะไรเร็วขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็จังหวะนี้แล้วก็ใช้ที่ขุดไม้ทุบไปก่อน พอเสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บที่ขุดไม้ไว้นะ แล้วก็เอาไปเผาเนาะ ก็ขุด หินลงไปเลยนะ ไม่ใช่ขุดดินนะโด ก็ขุดดินด้วยนั่นแหละ แต่ว่าขุดหินเป็นส่วนใหญ่นะ ก็ขุดมาก็เจอทองแดงเลยนะ เออ มา เรามาคราฟของต่อกันเลยไหม อืม วัวก็น่าสนใจนะ เพราะว่าต้นเกมเราไม่มีอะไรกินนะ ก็ทำอาหารหน่อย โห คลิรัวๆนะ ตีไม่ตาย มาตีลงน้ำเลยอะ ตีไม่ตายด้วย เมื่อไหร่จะตาย เออ ลากมาฆ่าในน้ำเลยนะ อืม โอเค ไปที่ดวงอาทิตย์เหมือนจะยัง ยังไม่ ยังไม่ลงหรอก เราต้องรีบหาเตียงนอนด้วยนะครับ อืม ไม่มีเลยอะ เดี๋ยวเราคราฟที่ขุดหินก่อนเลยดีกว่านะครับ ไปขุดต่อเนี่ย ขุดบ้าน ขุดบ้าน ขุดหลุม ขุดหลุม <laughs> นะ ขุดสักหน่อยนะ เผื่อได้ใช้ ขุดเป็นพิธีแล้วกันนะ ทองแดงอะนะ ก็เดี๋ยวอนาคตเราก็ได้สร้างบ้านหินอยู่แล้วแหละ หรือเปล่า ก็ไม่แน่อาจจะได้ทำบ้านคอนกรีตนะ คอนกรีต ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ทำบ้านอะไร ขุดไปก่อนแล้วกันนะ มาเลยทองแดง ทองแดง มา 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 เยอะจังอะ นี่มันขุดมาเป็นชุดแล้วนั่นน่ะ โอ้โห ได้หนึ่งชุดกับอีกห้าชิ้นเลยนะ ห้าก้อนเดี๋ยวเออ คือแบบได้มาเยอะมากอะ คือแบบกองแค่นี้เลยมันเป็นชุดแล้วอะของอะ ถ่านกับเพชรอะไรเงี้ยไม่เป็นบ้างอะ เออ มีแต่ทองแดงเนี่ยให้เยอะเหลือเกิน อ่ะ ขุดดินข้างบนหน่อย ให้เฟ-ให้เพดานมันสูงๆนะ เราจะได้รู้สึกบ้านเราแบบไม่แคบเนาะ ดูแบบกว้างๆ ทองแดงอีกแล้ว ถามจริง ผมไม่ขุดดีไหมนะ อ่ะ ขุดขุดขุดนะ แหม เยอะเหลือเกินนะ แหลกแหลกแหลก วางดินไป เริ่มวางดินตรงนี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็ขุดเนี่ยเห็นไหมเออ เสียเวลาไหมนะดวงที่อยู่กลางหัวแล้วครับ มีแกะไหมเอ้ยมีแกะอยู่ ไปแล้วใช้ pickaxe ทุบดีไหม อ่าไม่เป็นไรเอาเนื้อเอาเนื้อวัวไปทุบแล้วกันอ่ะ นี่ ใช้ pickaxe ดีกว่าน่าจะแรงกว่าเยอะนะ <laughs> ดูนะความเร็วในการ ตีแกะ เนี่ยเตียบเดียว <laughs> แล้วก็ใช้มือเปล่าตีไปตั้งงานนะก็แบบตายยากไงเออก็ต้องใช้แบบนี้แหละถึงจะแรงหน่อย มันก็ไม่ได้แรงจากเดิมมากแต่ก็แรงกว่าเดิมแล้วกันนี่ตีพลิก ตีพลิกนี่เอา พลิกโดน pickaxe ตีนะ <laughs> นี่ cornflower ผมชอบสีนี้ ไก่ก็เอามาอาหาร เออ ลานี่ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ คงไม่ไปนั่งฆ่าลาหรือพระหรือแพะหรือม้าหรือม้าแล้วคงไม่ฆ่า หรือว่าถ้าแบบ enchant อะไรเงี้ยจะเอาหนังก็อาจจะฆ่านะ หมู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  คือแบบ ล่าสัตว์ไปทั่วนะ ทำอะไรดีดี เก็บเวลเก็บเวล มีต้นไม้ตัดเนาะ มาสำรวจพื้นที่สักหน่อย มีเต่าทะเลด้วย มีรังผึ้งด้วยนะครับ ตรงนู้น ใจไหมเนี่ยโอ้โหมีอยู่แค่เนี้ย เกาะเรามีอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะเนี่ย หรือชื่ออ้าวมีอีกเกาะเนาะเป็นหมู่เกาะใช่ไหม แต่เกาะนี้ก็ดูเล็กอยู่ดีนะสงสัยน่าจะได้ไป ที่อื่นแน่ๆซีรีส์เนี่ย น่าจะได้ออกผจญภัยทางเรือแน่ๆนะครับ ไป กลับบ้านดีกว่า ฆ่าวัวข้างทางโอ้แตกพอดีเลยนะนี่ประโยชน์ของ pickaxe ก็งี้แหละแยกไม้ต้นเกมเอามาล่าสัตว์สักหน่อยก็คงไม่เสียหายแต่ตอนนี้จะหิวจะหิวจนจะตายแล้วก็ ไปเผาอาหารสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไป craft ในตัวของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเตาเผาเนาะ อ่ะขุดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย craft ก็ได้ ไม่ได้หิวขนาดนั้น <laughs> ไม่หิวขนาดนั้นหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไม่รู้ ไปขึ้นไปขึ้นไป ดวงอาทิตย์จะตกแล้วนี่นะ เรายังไม่มีขนแกะเลยอ่ะเดี๋ยว เอาย้ายนี่ลงไปข้างล่างก่อนจะได้ปลอดภัย เดี๋ยวต้องไปหาแกะแล้วเนี่ย อ่ะครับ แก้หิวก่อน เดี๋ยวจะซวย จะได้วิ่งได้ตลอดนะครับ เอาไม้มาเผาไม้ เอาโค เอาโค เอาไม้แปรรูปมาดีกว่า จะได้ประหยัดไปเยอะ ดวงที่จะตกดีแล้วปลูกต้นไม้สักหน่อย แก่ไหมอ่ะ ไม่มีแกะเลยอ่ะ มีแกะสักนิดสักหน่อยก็คงดีนะ ดวงอาทิตย์จะตกแล้ว กินเนื้อเน่าไปก่อนแล้วกันหิว จะได้วิ่งได้ วิ่งหาแกะ อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว แหม มันอยู่ไกลถึงนี่เลยนะ ก็ตายถึงนี่เลยแล้วกันนะ <laughs> เรียบร้อย อ่ะ มีต้นไม้ก็ต่อยต้นไม้สักหน่อยนะ ไม้เราจะหมดแล้วเนาะ โอเค โอเค ต้นไม้เสร็จละ แล้วก็กลับบ้านสักหน่อยนะ อ๋อ ไม่วิ่งให้เราอีก <laughs> ต้องรีบละ มีอาหารไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ได้โคมาแล้ว โอเค แล้วก็เผาอาหารไปเลยแล้วกันนะครับ ขุดต่อ ขุดต่อ ขุดไปเลย เราจะทำเป็นบ้านเนาะ ก็ต้องขุดสักหน่อยนะ ขนาดเท่าไหร่ดี ขนาดสักแปดคูณแปดแล้วกันเนาะ เออ อ่ะ ระหว่างขุดบ้านอะไรงี้ก็เร่งสปีดไปเลยแล้วกันนะไว้ดวงอาทิตย์จะตกแล้วเดี๋ยวต้องครับ นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน เดี๋ยวซวยนะ โอ้ยครับปุ๊บนอนปั๊บเลยนะ นอนได้ทันทีเลยนะครับ ไง โอเค เราไปขุดบ้านกันต่อดีไหม เอาอาหารมาก่อน เดี๋ยวเตรียม เตรียมใส่เลยจะได้ประหยัด เมื่อกี้เผาไปหกไง จะได้ครบแปดพอดีนะ เพราะว่าถ่านก้อนหนึ่งเนี่ย สามารถเผาได้ ทั้งหมด เอ่อ แปด แปดชิ้นเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันเลยดีกว่านะครับ ก็ในเมื่อเราไม้มันขาดแคลนเนาะ แล้วก็ไปตัดไม้สักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อ้าว มีต้นตรงนี้พอดีเลย ตัวไวเหมือนกันนะเนี่ย ไปตัดตัดตัดนี่ อันนี้คือตัดไม้ที่แท้จริงนะ ไม่ใช่ต้นเกมที่เราต่อยไม้กันตั้งนานนะ ก็รู้สึกดีนะที่ว่าได้ตัดจริงๆซะแล้วนะ ต้นนู้นต้นใหญ่นะ เราน่าจะไม่ได้ตัดนะ อืม ต้นมันใหญ่อะ น่าจะเสียเวลาตัด แล้วก็ต้องมันจะแบบมีไม้แทรกๆนะก็ลำบากนะ ต่อย ไม่ใช่ต่อย <laughs> ที่ผ่านมาเราต่อยไง อันนี้เราต้องแบบสับหมูแล้วนะครับ <laughs> ต้องเปลี่ยนคำนะ อืม อ่ะ ระหว่างตัดไม้ก็ เร่งสปีดไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ระหว่างนี้เรา ตัดเสร็จแล้วเนาะ ตัดต้นไม้ไปเยอะมากพอสมควรก็ได้ไม้มาเป็นชุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปขุดบ้านกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ก็เราจะได้มีบ้านอยู่กันอย่างปกติปกตินะกับเขาบ้าง จริงๆก็ไม่ปกติหรอกอยู่ใต้ดินเนี่ย <laughs> อยู่ใต้ดินก็ไม่ปกติหรอกครับ อืม อ่ะเราครับมาอ่านมาก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็มาดูหมูดิ โอเค หมูได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไงดี อ่า อืม อ่ะ เผาไม้ไปแล้วกันนะครับ โอเค แปดอันเนาะ อ่ะ สิบหกอันไปเลย อ่า เอ่อ เอ้ย ไม่ดิ ต้องให้อีกอันหนึ่งเนาะ เออ สิบห้า ถูกแล้ว โอเค ก็ยัด ถูกแล้ว โอเค ยัดอันเดียวนั่นแหละ ยัดอีกอันเดียวนั่นแหละ ก็ครบละ ก็จะได้ไม้มาสิบ เออ ไม่ใช่ดิ จะได้โคมาสิบหกอันเนาะ ก็คราฟทอชกันสักหน่อยแล้วกันนะ เราจะได้มีแสงสว่างใช้กันนะครับ ก็ในถ้ำมันมืดเนาะ เราก็ต้องทำให้มันสว่างนะครับ โอเค แล้วก็จะมาเริ่มขุดกันเลยดีไหม เออ อืม เวอร์ชัน Pocket มันใส่ไม่ได้ อันนี้ขัดใจมากนะครับ คือจาว่ามันใส่ได้เนี่ยก็ น่าเสียดายนะ ก็โอเค มา ขุดกันเลยนะครับ ระหว่างขุดก็ เร่ง speed วิดีโอไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็ในที่สุดก็ขุดเสร็จสักทีนะ <laughs> ขุดมานานเหลือเกินนะ ก็เหนื่อยเหลือเกินนะครับ ก็อ่ะจัดทอชให้มันตรงตรงตำแหน่งที่ควรเป็นหน่อยแล้วกันนะครับ ก็โอเค เราย้ายของมาเลยดีกว่าเนาะ อันนี้โอเคยังไม่มืดก็เก็บเตียงเก็บ furnace ก่อน ไปขุดขุด เก็บเตียงเก็บ furnace เก็บโต๊ะครับนะครับ แล้วก็มานั่งจัดเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่านะครับ ผมว่าโต๊ะครับอยู่ไหน หินผมเยอะ มาโต๊ะครับอยู่นี่ ก็วางโต๊ะครับตรงนี้ไปเลยนะ แล้วก็ furnace ตัวข้างล่างนี่ ก็ไว้ตรงข้ามดีกว่านะ เออ เพราะว่าจะได้จัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อย เราเผาอะไรดีไหม เราควรจะมีห้องโกดังเนาะ จะขุดไปฝั่งไหนดี นับก่อน อ่ะ ขุดตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็ขุดออกไปเลย แล้วก็ควรจะขุดลงไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีทะเลอยู่ข้างๆนะ แล้วก็จะได้ไม่โผล่ดินนะ ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราขุดให้ไกลๆก่อน ให้เพดาน ครับ กล่องชั่วคราวก่อน เนาะ เออ โอเค แล้วก็วางโต๊ะ เอ่อ วางกล่องไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เก็บหินหน่อย เพราะหินมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเวลาขุดอีกจะได้ไม่เต็มตัวเนาะ อืม ก็ห้องนี้นะ มีขนาดอยู่ที่ สิบคูณสิบนะ ซึ่งมันใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเราอีกห้องหนึ่งเราจะขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวดูกันแล้วกัน น่าจะแปดคูณแปดแล้วกันนะ อืม จัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนะครับ มาเรามาเรามาเผากันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปต่อที่เราจะขุดโกดังกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เราไปขุดโกดังกันต่อเลยดีกว่านะครับ มาขุดขุดขุด เราต้องทำอะไรลงไปเนาะ เออ ทำอะไรเราก็กว้างหน่อยนะครับ จะได้มีพื้นที่ทำอะไร จริงก็ไม่ได้ทำอะไรกับบันไดหรอก แต่ว่าให้มันดูกว้าง จะได้แบบรู้สึกไม่อึดอัดเนาะ เจอทองแดงอีกแล้ว โอ้ ในห้องยังไม่ได้เคลียร์เลย <laughs> ที่ใหม่มาอีกแล้ว โอ้ สงสัยต้องหาเวลาว่างมานั่งขุดเนาะ ตอนนี้ยังไม่มืดเนาะ เราจะได้นอน เพราะว่าเรายังไม่มีประตู เออทำไมเราไม่คราฟประตู เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยคราฟทีหลัง อย่างนี้ไปก่อน สงสัยต้องคราฟนาฬิกานะ เพราะผมเป็นคนที่ไม่อยากจะ นอนตอนคืนไปเป๊ะ มันจะได้แบบ คือแบบผมอยากนอนตอนคืนไปเป๊ะ เพราะว่าตอนเช้าจะได้ไม่มี creeper เกิดอะไรเงี้ย เยอะเวลาจะหาฟาร์มของอ่ะ ค่อยไม่นอนเลยประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เจอทานนะชอบเลยนะ แหม กว่าจะเจอนะ แทบไม่มาให้เราเลยอ่ะ มาเจอทีก็เจอเยอะซะด้วยอ่ะ ก็ดีเลยนะครับ โอเค ระหว่างเราขุดนี่เราเร่งไปเลยก็ได้เนาะ โอเค เร่งดีกว่านะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อน เดี๋ยวมันจะมืดแล้วใช่ปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเร่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค เผาของก็เรียบร้อยแล้ว อืม เร่งเลย โอเค ตอนนี้ก็ขุดใกล้เสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าเนื่องจากที่ขุดพังนะ ก็เดี๋ยวเรา จบคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ ตอนนี้มืดอยู่เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันนะครับ เอาเอามาเปิดกล่องเฉย อ่ะ นอนเลย โอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดูนะครับ ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปต่อๆไปก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ ชมตำหนิอะไรก็ได้เลยนะครับ ผมก็จะไปปรับแก้ไขได้เลยนะครับ ก็ ช่องเรามี ไอ จี แล้วนะครับ ก็สามารถไปติดตาม ไอ จี ได้นะ ไอ จี อยู่ใน เอ่อ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อืม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ